กล้าว่าใครทะลึ่งแล้วเนี่ย
บุ้งคะหนูอยู่กับใคร
วันนี้ไม่มีรังนกเหรอ
คิดว่าไม่รู้นะ
เราจับฉลากกันแล้วเรียบร้อย
คิดว่าไม่รู้
เหม็นมาก
ไปลูกใครเสร็จแล้วก็
อัญเชิญมาที่
อัญเชิญเมโลดี้
ครูแนนครูแนนทำไมเป็นนั่งหน้าตู้เย็นล่ะคะ
อยากกินรังนก
ลงแดง
จัดการไปสี่ขวดนะเมื่อคืน
เหรอ
จริงเหรอ
ใครเข้ามาล้างแค้นเหรอนะ
ใครเข้ามาล้างแค้นรังนกไปสี่ขวด
เออ
จริงเหรอ
ถึงว่าปีกมันงอกเมื่อกี้
เป็นเทพหรือเปล่าใช่พี่ไม่ได้กินเลย
ไปลูก
แล้ววันนี้พี่ทุกคนต้อง alert นะ ไม่งั้นพี่จะหลับ
เร็วๆลูกครูแรมต่ำนะวันนี้
แรมต่ำนะวันนี้
หนูอยู่กับใครคะ
เดี๋ยวไปรวมกันก่อน
แล้วครูจะเฉลย
เราอยู่กับปุ๊กปุ๊ก
อันนี้คือจับฉลากใช่ไหม
จับเอง
ครูโชคดีจัง
อันนี้ครูแรมต่ำแต่เช้าเลย
เออมาพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
ได้พี่เต๋าไง
อ๋อเต่าไม่ต้องจับ
ระดับนี้แล้วไม่ต้องจับ
เขาล็อกแล้ว
รู้เลยว่าล็อกตัวไว้แล้ว
ล็อกโหวตล็อกโหวต ไม่งั้นต้องโดนข่วนหน้า
เขาล็อกแล้ว
เจอครูใจร้อนเข้าไป